สวัสดีครับ สำหรับวันนี้จะพาไปเที่ยวสถานที่สำคัญแห่งหนึ่งก็คือ วัดโพนทองดอนไข่ บ้านดอนดู่ ตำบลทุ่งชมพูอำเภอภูเวียง จังหวัดขอนแก่น ประวัติวัดโพนทองดอนไข่ สร้างเมื่อพศ 2508 โดยพระเดชพระคุณหลวงปู่ทรี เจ้าคณะอำเภอภูเวียงเป็นผู้ก่อตั้ง และมีผู้เป็นเจ้าอาวาสตามลำดับได้ร่วมสร้าง สำหรับองค์ปัจจุบันคือพระครูธรรมจักรสารคุณนะครับ พระครูธรรมจักรสารคุณเจ้าอาวาสทุ่งชมพู หรือเจ้าคณะตำบลทุ่งชมพูได้อยู่ในปัจจุบันนะครับสำหรับพระอุโบสถหลังนี้สร้างเป็นจำนวนเงินมากมายนะครับ ก็คือจำนวนเงิน 9,959,995 บาทถ้วนครับได้ร่วมกันสร้างอุโบสถขึ้นเสร็จเมื่อวันที่ 11 กุมภาพันธ์ พศ 2538 นั่นเอง เสร็จจริงๆ ก็เมื่อวันอาทิตย์ที่ 13 กุมภาพันธ์ 2551 ครับสำหรับประวัติของวัดทุ่งชมพู ประวัติความเป็นมาก็เขียนไว้ที่ข้างอุโบสถนะครับ ประวัติความเป็นมาของเมืองพญาเย็นคือเมื่อก่อน 3,000 ปีขึ้นหลังยังมีเมืองหนึ่งชื่อว่าเมืองดงพญาไฟ มีต้นไม้ไม่ใหญ่ที่มากมายมีหินภูเขาใหญ่ลูกหนึ่ง มีพญางูจงอางเฝ้ารักษาในสถานที่แห่งนี้มาเป็นเวลานาน พอดีพระฤาษีทั้ง108ตนมาจากภูเขาหิมาลัย ผ่านมาเห็นสถานที่นี้ฤาษีทั้ง108ตน ผู้บำเพ็ญบารมีแก่กล้ามากมาย หมดทุกตน จนสามารถใช้วิชาอาคมที่เรียนมาให้เป็นประโยชน์ได้มากมาย เช่นมาเจอพญางูจงอางและพญานาคกำลังต่อสู้สงครามกัน ด้วยการพ่นพิษใส่กันอย่างเมามัน พอดีพระฤาษีทั้ง108ตนมาเห็นเข้าก็เลยห้ามปราม แต่ก็ไม่เป็นผลประการใด เพราะพญางูจงอาง ก็เชื่อในฝีมือของตนมากก็เลยพ่นพิษใส่ฤาษีแต่ไม่เป็นผลเพราะพระฤาษีก็มีวิชาอาคมแก่กล้าเหมือนกันฤาษีจึงใช้วิชาอาคมทำให้พญางูจงอางและพญานาคจำยอม เชื่อฟังฤาษีทุกอย่าง ต่อมาฤาษี108ตน มีจิตคิดเป็นอันเดียวกันว่าพวกเราต้องใช้เวทมนต์คาถาสูบพิษของพญางูจงอางและพญานาคออก ให้เหลือน้อยที่สุด คือถ้าพญางูจงอาง มีไข่ลูกของพญางูจงอาง จะมีพิษอยู่ตัวเดียวเท่านั้น ต่อมาพวกพระฤาษีทั้ง108ตนก็ใช้ชุบชีวิตของสัตว์ที่ตายอยู่ในที่นี้นั้นให้คืนชีพเหมือนเดิม ส่วนพวกสัตว์ต่างๆ มีเสือสิงห์กระทิงแรดเป็นต้นได้เข้าไปอยู่ในป่าเหมือนเดิม ส่วนพญางูจงอางและพญานาคและฤาษีเลยเป็นเพื่อนกัน มีอะไรก็ช่วยเหลือกันตลอดมานั่นเอง เพราะมีวิชาอาคมเหมือนกัน ส่วนยักษ์ก็ยอมรับใช้พญานาค เห็นอยู่ในที่นี้มีชื่อว่าพระวัน พระยัน พระยา พระทา และพระวานั่นเองครับสำหรับวันนี้ก็พาชมพระอุโบสถสวยๆนะครับ ของวัดนะครับ ก็มีพระครูธรรมจักรสารคุณเจ้าคณะตำบลทุ่งชมพูเจ้าอาวาสวัดโพนทองดอนไข่นะครับอำเภอภูเวียงจังหวัดขอนแก่นท่านก็ดูแลอยู่ในปัจจุบันนี้ครับ ชมไปแล้วก็ขอให้ทุกๆท่านมีความสุข อยู่ดีกินดีมีโชคไร้โรคปลอดภัยไปด้วยกันนะครับ ครับหากถูกใจอย่าลืมนะครับ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องแก้วมณีโชติได้พาไปชมสถานที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือสถานที่สำคัญต่างๆนะครับครับ ก็หากผ่านไปทางโน้นก็อย่าลืมไปแวะกราบไหว้สถานที่สำคัญ ซึ่งก็เป็นพระอุโบสถที่สวยงามนะครับครับ สวยงามจริงๆนะครับ ครับสถานที่อยู่ก็คือวัดนะครับ ดังที่บอกไปข้างต้นนะครับ ก็คือ สถานที่ที่ท่านชมอยู่นะครับ ก็คือสถานที่นี้สวยงามจริงๆครับ ชมภาพไปพร้อมๆกันนะครับ ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ